โอเคค่ะ ก็ ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเนาะ มันก็จะมี 5 ปัจจัยหลักๆด้วยกัน ข้อแรกค่ะก็จะเป็นธรรมชาติของสาร เขาบอกว่า สารแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี ผลต่ออัตราการเกิดไม่เหมือนกันเนาะ ก็ยังไง ก็อย่างเช่น ธาตุหมู่ 8 เนาะ ครบออกเตตแล้ว มันก็จะเสถียรใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยายากเนาะ ส่วนพื้นที่ผิวเนี่ย ถ้าเกิดเพิ่มพื้นที่ผิวก็จะทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยเกิดเร็วขึ้น ก็อย่างเช่นมีอย่างนี้กับเราเอามาหั่นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อย่างเงี้ยเนี่ยก็จะเกิดได้เร็วขึ้น เพราะว่าสารเนี่ยมันจะอาจจะเท่าทำปฏิกิริยาดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ข้อที่3เนี่ยจะเป็นอุณหภูมิ เขาบอกการเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยจะทำให้ปฏิกิริยาเคมีเกิดเร็วขึ้น เนื่องจากจำนวนอนุภาคที่มีพลังงานมากกว่า EA เนี่ยก็จะมี ค่ามากขึ้น โอเค จำนวนอนุภาคที่มีพลังงานมากกว่า EA มีค่ามากขึ้น ก็อันนี้ก็จะเป็นกราฟนะคะ จำนวนอนุภาค กับพลังงานจลน์ สมมุติว่าอันนี้เนี่ยคือเส้นก่อนเพิ่มอุณหภูมิก็จะเป็นประมาณนี้ EA สมมติว่าให้ EA อยู่ตรงนี้ แล้วพอเราเพิ่มอุณหภูมิใช่ไหมคะ กราฟเนี่ย มันก็จะเลื่อนไปทางขวา แต่ว่าพื้นที่ใต้กราฟยังเท่าเดิมเนาะ มันก็จะทำให้ I อนุภาคที่มีพลังงานมากกว่า EA เนี่ย ก็จะมีค่ามากขึ้น โอกาสในการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันก็เลยจะมากขึ้น ต่อมาตัวเร่งเขาบอกว่าจะทำให้ เกิดปฏิกิริยาเคมีเร็วขึ้นได้ เพราะตัวเร่งเนี่ยมันจะไปลด EA ตัวเร่งมันจะไปลด EA นะคะ ก็คือ EA เนี่ยมันคือ พลังงานน้อยที่สุดที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาใช่ไหม พอทีนี้มันไปลด EA ก็หมายความว่าปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเกิดได้เร็วขึ้นเนาะ ต่อมาเขาบอกว่าเพิ่มความเข้มข้น ก็จะทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยเกิดเร็วขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าอนุภาคที่มีพลังงานมากกว่า EA มีค่ามากขึ้น เหมือนกับ ข้อที่แล้วเลยเนาะ โอเค ก็มาลองดูโจทย์กันบ้าง โจทย์ โอเค เขาให้สมการนี้มา แล้วก็บอกว่าในระบบปิดพิจารณาการกระทำต่อไปนี้ แล้วเขาถามว่าการกระทำข้อใดทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น ก็อย่างที่เรารู้มาจากข้อตะกี้เลยเนาะ เพิ่มอุณหภูมิ เพิ่มความเข้มข้น แล้วก็เติมตัวเร่งเนี่ย ก็จะทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น ส่วนเพิ่มขนาดภาชนะอันนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะตอบขอไข่คอควายงองูเป็นช้อยที่5 โอเคค่ะ ก็มาดูข้อ 15 กันบ้างเนาะเขาถามว่าก็ให้โจทย์ มาเยอะแยะเลย แล้วทีนี้ก็ถามว่าข้อใดเป็นการกระทำที่ทำให้อนุภาคของสารตั้งต้นมีพลังงานมากกว่าพลังงานก่อกับมันของปฏิกิริยา ก็จากเมื่อกี้เนาะที่เรารู้กันมาว่าการเพิ่มอุณหภูมิเนี่ย มีผล เติมตัวเร่งก็มีผล แล้วก็ความเข้มข้นก็มีผล ก็จะตอบ ช้อยข้อที่ 5 ได้เลยนะคะ อันนี้